เปิดยอดเงินที่เอามาให้ลุงพล-ป้าแต๋น นายชัยพลวิภาหรือลุงพลและนางสมพรหลาโพหรือป้าแตน ซึ่งเป็นลุงและป้าของน้องชมพู่ หลังแถลงข่าวภายหลังจากศาลจังหวัดมุกดาหารเลื่อนอ่านคำพิพากษาในคดีของน้องชมพู่จากเดิมวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม เลื่อนเป็นวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม เวลา สิบนาฬิกา บรรยากาศภายในห้องแถลงข่าวมีแฟนคลับของลุงพลมาร่วมฟังคำแถลงข่าว พร้อมกับนำช่อดอกไม้มาช่วยกันตกแต่งบริเวณโพเดียมที่ใช้สำหรับแถลงข่าว และนำช่อดอกไม้มามอบให้กับทีมทนายและลุงพล-ป้าแต๋นเพื่อให้กำลังใจด้วย นอกจากนี้ยังมีแฟนคลับนำพวงมาลัยเงินที่ร้อยด้วยแบงค์ร้อยมามอบให้กับลุงพล-ป้าแต๋น และมีช่อดอกไม้แบงค์พันมอบให้กับลุงพลเป็นพิเศษด้วย รวมมูลค่ากว่า ห้าหมื่น บาท อีกทั้งยังมีช่วงหนึ่งที่ลุงพลและป้าแตนได้เปิดใจว่า ด้านลุงพลกล่าวว่าเราอยากจะทักทายแม่น้องชมพู่และพูดคุยกันเหมือนเดิม แต่ด้วยสถานการณ์มันทำให้เราต้องห่างกันสักพัก ซึ่งเราก็จะขอใช้เวลาในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองก่อน หลังจากนี้ก็ขอให้เป็นเรื่องของอนาคต ว่าจะเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันอีกครั้ง ป้าแตนกล่าวว่าได้เจอพ่อแม่ของน้องชมพู่ทุกครั้งที่มาศาลเราก็ทำตัวปกติ เพราะทุกอย่างต่อสู้กันมาคนละแนว เราพยายามคืนความบริสุทธิ์ให้ตัวเราและครอบครัว ส่วนเขาหาความยุติธรรมให้ลูก แต่ทั้งสองครอบครัวความสัมพันธ์แตกหักแล้ว ส่วนอนาคตเป็นยังไงเป็นเรื่องของอนาคต